ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมก็วันนี้เรามาตีผึ้งกันอีกแล้วครับผมช่วงเช้าก็ตีไปแล้วครับผมหนึ่งรังครับผมช่วงเที่ยงนะครับ ได้ไปหลายกิโลครับผมวันนี้ก็มาต่อนะครับผมเพราะว่าวันนี้มันเดือน5วันสุดท้ายแล้วครับผมพรุ่งนี้ก็เดือน6ขึ้นแล้วครับผมเดี๋ยวต้องรีบตีครับวันนี้ครับผมตีได้กี่รังก็ต้องตีครับพี่น้องเพราะว่าพรุ่งนี้เดือน6แล้ว
เราไปเอามั่งที่ว่ากำเลยนะ
<laughs> 15 กรัมเต็ม15 กรัมนะครับพี่น้องก็ตอนนี้เคยตีไปแล้วครับผมรอบก่อนก็น่าจะได้ประมาณ6 ขวดครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะครับพี่น้องว่าจะได้เยอะไหมครับรอบนี้ดูตาไม่เพื่อนตัดไปซะก่อนแล้วก็น่าจะเป็นน้ำหวานหยดเต็มรังครับผม
จะไม่เจอแกร้อนขึ้นบ่นะ
เตรียมตังเตรียมกบอะไรเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตัวใส่ตะกร้าแต่ว่าตัวน่าจะไม่มีกับรังนี้น่าจะหยดในรังน้ำหวานครับผม เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวไปเจอกันบนต้นครับใส่ด้านล่างครับผม
นี่เอาจากกัน
เพื่อความปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าเราตีมาแล้วครับผม กลิ่นมันจะมีครับผมถ้าเราตีผึ้งมาแล้ว ต้องจุดจากด้านล่าง ใช้ใบตองครับผม กว่าจะติดง่ายครับผมใบตอง เก็บผม ไปที่แล้วผมเดี๋ยวไปเจอกันที่รังนะครับผมยังเป็นนู้นนะครับผม นู่นครับพี่น้องครับผมผึ้ง เห็นไหมครับ ก็จัดไปรอบนึงแล้วผม ใช้กวนน้ำตาลก่อนครับ เป็นต้นครับผมขึ้นมาถึงแล้วครับพี่น้อง มาจมน้ำหวานครับผม โอ้โห เก๋ครับผม น่าจะร้างครับไม่มีอะไรครับ อะไรนะวะ โอ้โหเฮลกับรังนี้ครับพี่น้อง น่าจะไม่มีอะไรครับ โอเคครับผมน่าจะมาไล่ผึ้งครับตอนนี้ น่าจะไม่มีอะไรครับผม น้ำหวานหยดรังครับผมรังนี้ พอครับผม ตอนครับพี่น้อง พอได้ตอนอยู่ครับผม กินกาแฟครับผม น้ำหวานหยดรังครับพี่น้องครับผมตรงนี้ หยดในรังครับผม นี่ครับผมหยดรังครับผม น้ำหวานครับ นี่ก็น้ำหวานครับพี่น้อง เต็มหนอนแล้วผม แบบนี้น้ำหวานเต็มครับผม นี่ครับพี่น้องผมดูดีๆครับผม น้ำหวานหยดรังนะครับ ก็ตัดน้ำหวานเสร็จแล้วผมน่าจะได้ประมาณสัก ไม่เกิน2 ขวดโอ่งนะครับพี่น้อง ประมาณสัก1 ขวดโอ่งน่าจะได้หรือว่าได้ไม่ได้นะครับเพราะมันหยดรังครับพี่น้อง ได้น้อยครับผม อาจจะหลายก้อนแต่น้อยครับ ก็ยังดีครับผมได้ตัวอ่อนนะครับ ตัวอ่อนก็ สวยอยู่ครับ ไม่มีน้ำหวานครับผมเขตนี้ครับ รอบแรกได้ประมาณ6 ขวดครับผมแต่รอบนี้แห้วครับ แต่ตัวอ่อนก็ยังดีครับพี่น้องดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับ นี่ครับ ตัวมันเป็นเลขนะครับผม เป็นที่สองครับ โอเคครับผมรังนี้เฮลครับผมไม่ได้น้ำหวานแล้วครับผมได้ประมาณไม่เกิน2 ขวดโอ่งนะครับผม โอ้มันหยดในรังครับผมไม่มีเป็นก้อนนะครับซึ่ง นี่ครับผมตัวเริ่มมากดแล้วครับ ได้ตัวสองเป็นครับผมสวยๆอยู่ครับ สวยครับตัวมัน โอ้โห นี่ครับผมน้ำหวานที่ตัดรอบแรกนะครับผม ได้ไปประมาณ7 กิโล8 กิโลได้ครับผมมัน ได้ไปประมาณ6 ขวดโอ่งครับ รอบนี้ได้ประมาณไม่เกิน2 ขวดโอ่งครับพี่น้อง ก็ ลงครับผม ได้ตัวมันไม่เยอะครับอย่างนี้ ลุยแล้วครับพี่น้องไปเจอด้านล่างครับผม นี่ครับผมนี่ครับเพื่อนๆครับผมตายไปแล้วครับผม ก้อนน้ำหวานรังเมื่อตะกี้ครับผมหยดในรังครับผม ประมาณ1 ขวดโอ่งไม่รู้จะได้ไหมครับผมแต่มันหลายก้อนอยู่ครับผม โอ้วันนี้ไปหาตุ้งไม้ผมนะ
เราไปเอาอยู่
นี่ลูกนะครับผมตัวนี้ครับผม
ตัวนี้
ใช้ไปด้วยกันนะ
จ่ายอะไรเดี๋ยวต้องไป
ใส่ตัวมันไปด้วยครับผม
ในการจ่ายนะ
ตัวสองเป็นครับพี่น้อง โอ้โห
ลงได้
ไปเลยหลังนี้แหละผมเด้อ
ที่ต่างนี้เหรอ
มัน รู้ยังไหม ทำกบก่อนละ เกียร์พี่น้องครับผมก็รังนี้ก็ ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมมันแง่วกับรังนี้เมื่อกี้แต่ว่าจะขึ้นไปดูอีกรังครับผมวันนี้ก็เดือน 5วันสุดท้ายก็อย่างว่าผมมีกี่รังที่ตีไหวครับต้องตีครับผม ก็จบคลิปเป็นแค่นี้ครับผมรังนี้ครับผมเดี๋ยวไปเจออีกรังครับผมจะทำคลิปมาอีกรังครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยรับชมและติดตามชมคลิปของพรานไลท์มาตลอดครับผมสวัสดีครับผม